แจกเทคนิควิธีเลือกซื้อเครื่องอบ UV ใครที่ยังไม่รู้จะเลือกรุ่นไหนดี ดูคลิปนี้จบเลือกได้แน่นอนค่ะ 1. ซื้อเครื่องนี้มาเพื่ออบอะไร บ้านที่ plan จะเอามาอบฆ่าเชื้อขวดนมและอุปกรณ์ปั๊มนม ควรเลือกที่มีขนาดใหญ่จุได้เยอะ เพื่อจะได้ฆ่าเชื้อพร้อมกันในครั้งเดียว แต่ถ้าจะไว้ใช้อบแค่ของเล่นที่น้องชอบเอาเข้าปาก สามารถเลือกขนาดที่รองลงมาได้ค่ะ 2. คนที่ช่วยใช้เครื่องนี้คือใคร บ้านที่มีพี่เลี้ยงหรือคุณยายช่วยเลี้ยง อยากได้แบบใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน สามารถเลือกที่มีปุ่มการทำงานมาตรฐานทั่วไป แต่บ้านไหนคุณพ่อคุณแม่ใช้เอง และอยากได้ฟังก์ชันพิเศษ ก็สามารถเลือกรุ่นที่ล้ำกว่าได้เลยค่ะ 3. วางเครื่องอบ UV ไว้ห้องไหน หากอยากวางไว้ในห้องนอน ให้เลือกที่ฝาตู้ทึบ มีโหมดหรี่ไฟหรือปิดเสียงปุ่มกด เพื่อจะได้ไม่รบกวนเวลานอน แต่ถ้าอยากวางโชว์ในห้องรับแขกสวยๆ แล้วมองเห็นสถานะการทำงานของตู้ง่ายๆ ก็เลือกรุ่นที่เป็นฝากระจกได้เลยค่ะ 4. ใช้สำหรับเดินทางด้วยไหม หากของไม่เยอะมีลูกคนเดียว แต่ต้องเดินทางเป็นประจำ การซื้อเครื่องอบขนาดเล็กจะช่วยให้พกพาไปได้ง่าย 5. ประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อของเครื่องอบ UV ให้สังเกตว่าสามารถสะท้อนรังสี UVC ได้รอบด้านจริงไหม โดยทุกด้านจะต้องเป็นวัตถุที่สามารถสะท้อนแสงได้จริง จึงจะเรียกว่า 360 องศาค่ะ อยากรู้อะไรเกี่ยวกับเครื่องอบ UV อีก คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ